สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
พวกเรา Young Ambassador
Young Ambassador
ระดับสถานศึกษา
ระดับสถานศึกษา
โรงเรียนราษฎร์พัฒนาสามัคคีค่ะ
โรงเรียนราชพัฒนาสามัคคีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจันจิราด้นประดิษฐ์ ชื่อเล่นชื่อพลอย อายุ สิบสาม ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนราชพัฒนาสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตสอง ความสามารถพิเศษ ร้องเพลงค่ะ เคยมีโอกาสได้เข้าร่วมการแข่งขันประสานเสียง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนค่ะ เป้าหมายในชีวิตอยากเป็นตำรวจค่ะ จะช่วยประชาชนค่ะ อยากจะพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ ในด้านต่างๆ เพื่อที่จะนำความรู้ไปพัฒนาสังคมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ